วันนี้ อุ๊งอิ๊งให้ สัมภาษณ์ สื่อมวลชนครั้งแรกหลังจากที่ วิ่งสี่คูณร้อยหนีนักข่าวแบบ แบบชนิดที่นักข่าววิ่งตามไม่ทันอ่ะ คือคุณอุ๊งอิ๊งเขาใส่รองเท้าส้นสูง นักข่าวใส่รองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึง เห็นอุ๊งอิ๊งอยู่ในทำเนียบนักข่าววิ่งตามอุ๊งอิ๊งใส่ส้นสูงวิ่งหนีขึ้นรถอย่างรวดเร็ววิ่งเร็วกว่านักข่าวอีกอะ เพราะว่าแกไม่มีโพยติดมือแกก็เลยไม่รู้ว่าต้องให้สัมภาษณ์สื่อยังไง เพราะที่ผ่านมาดูโพยตลอดนี่ วันนี้แกบอกว่าที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะอยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีเป้าหมายเดียวกับรัฐบาล ผมก็บอกว่าถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยมีเป้าหมายเดียวกับรัฐบาลคือกู้มาแจกประเทศไทยเจ๊งทันทีเลย แล้วที่สำคัญ อุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ในรัฐบาล คุณคือหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณมาอธิบายบอกว่าที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารแห่งประเทศไทยวิพากษ์วิจารณ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะอยากให้มีเป้าหมายเดียวกับรัฐบาล อุ๊งอิ๊งคุณวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะอะไรในรัฐบาล คุณไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลนี่คุณมาพูดทำไมว่าอยากให้มีเป้าหมายเดียวกับรัฐบาลคุณเป็นโฆษกรัฐบาลไง ดังนั้นมันเสียทั้งมารยาทมันเสียทั้งองค์ความรู้คืออยู่เงียบๆเขาก็ได้มองว่าโง่หรอกพอพูดมาปุ๊บนี่เขารู้เลยเขารู้เลยว่าอุ๊งอิ๊งโง่ วันนี้โครงการซอฟต์พาวเวอร์แถลงประสบความสำเร็จ เป็นอย่างมาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนัดประชุม อุตสาหกรรมกีฬา เป็นการประชุม เพื่อวิเคราะห์และก็ประมวลความสำเร็จของโครงการซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬา พี่น้องครับ หลังประชุมเสร็จ เขาออกมาแถลงว่า ซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ความหมายก็คือว่าคุณทำอะไรกับมวยไทย มวยไทยเขามีก่อนอุ๊งอิ๊งเกิดอีก ก่อนผมเกิดอีก แล้วภาคเอกชนเขาก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องค่ายมวยเขามีแบบมาตรฐานมีการตรวจมาตรฐานต่างชาติเขาก็บินมา มาเรียนมวยไทยอยู่ที่นี่ ค่ายมวยดังๆค่ายมวยมาตรฐานเขาก็ส่งครูมวยไปสอนที่ต่างประเทศเอง แล้วก็ค่ายมวยดังๆเขาก็เปิดรับให้นัก มวยต่างประเทศเข้ามาเรียนมาอบรมเอง ไม่มีภาครัฐให้การสนับสนุนอะไรทั้งสิ้นแต่วันนี้คุณมาตีกินคุณบอกว่าโครงการซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก คือผมก็งงอ่ะแกถนัดในการตีกินมากขนาดนี้เลยเหรอ คือขโมยผลงานของเพื่อนไปอ่ะ ขโมยผลงานของภาคเอกชนไป ผมถามหน่อยเถอะมวยไทยเนี่ยเขาชกกันกี่ยกอุ้งอิงยังไม่รู้เลย มวยไทยเขาแบ่งเป็นกี่มุมแกยังไม่รู้เลย แกมาแถลงบอกแถลงบอกว่า มวยไทยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากตามโครงการซอฟต์พาวเวอร์ ครั้งที่แล้วก็แถลง เทศกาลสงกรานต์ ยี่สิบเอ็ด วันประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นำเงินเข้าประเทศ สองแสน กว่าล้านบาท ความหมายว่าสงกรานต์ก็ประสบความสำเร็จมวยไทยก็ประสบความสำเร็จแต่ตัวแกเองอุ๊งอิ๊งไม่เคยทำอะไรเลย มีแต่เพื่อนทำทั้งนั้น มีแต่หน่วยงานภาคเอกชนเขาทำทั้งนั้นแล้วอุ๊งอิ๊งเอามาแถลงเป็นนโยบายได้อย่างไร นี่วันนี้เขาให้สัมภาษณ์สื่อเยอะมาก หนึ่งในการให้สัมภาษณ์กลายเป็นใบเสร็จมัดตัวเองไม่ใช่มัดตัวเองสิมัดพ่อตัวเอง อุ๊งอิ๊งยอมรับ ว่าที่ทักษิณเดินทางไปเชียงใหม่ ได้มีการคุยกับชนกลุ่มน้อยจริง นี่ปกติเป็นแค่รายงานข่าวว่าอาจจะมีการเจอกันของสื่อมวลชนใช่ไหมเราก็คาดคะเนว่ามีการเจอกันจริงเจอกันจริงแต่วันนี้อุ๊งอิ๊งบอกว่าที่ทักษิณเดินทางไปเชียงใหม่เดือนเมษา ก่อนสงกรานต์นั้นที่บอกว่าไปไหว้บรรพบุรุษ หมายลับก็คือได้เจรจาพูดคุยกับชนกลุ่มน้อยจริงแต่รายละเอียดการพูดคุยไม่มีอะไรไม่ทราบเพราะไม่ได้อยู่ประชุมด้วย คำถามหลังจากนี้หลังจากอุ๊งอิ๊งพูดเนี่ยมันกลายเป็นใบเสร็จที่ต้องถามกรมคุมประพฤติ คุณปล่อยให้นักโทษที่ได้รับการพักโทษโดยไม่ชอบธรรมคุกก็ไม่เคยติด ได้รับการพักโทษก็ยังมีคำถามอยู่ออกมาเคลื่อนไหวแทรกแซงการเมืองระหว่างประเทศได้อย่างไร คมกรมคุมประพฤติอธิบดีกรมคุมประพฤติ คุณปล่อยให้นักโทษคนหนึ่งมาแทรกแซงการเมืองไม่ใช่แค่ในเมืองไทยแต่มันเป็นการแทรกแซงการเมืองระหว่างประเทศ แล้วที่สำคัญแทรกแซงก็ทำให้รัฐบาลหน้าแตกด้วยเขาไม่เอาที่ทักษิณคุย ผมถามอธิบดีกรมคุมประพฤติ ว่าคุณจะปล่อยให้ทักษิณเคลื่อนไหวแบบนี้อีกนานไปไหน แต่สิ่งที่ต้องถามดังๆนอกเหนือจากกรมคุมประพฤติก็คือฝ่ายความมั่นคงของไทย คุณปล่อยให้ทักษิณไปเจรจาไปพูดคุยสถานะของทักษิณคือนักโทษ การไปเจรจาแบบนี้ มันเหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทย ฝ่ายความมั่นคงไทยคุณปล่อยให้นักโทษคนหนึ่งบุคคลหนึ่ง ไปเจรจาแบบนี้ทั้งที่ไม่รู้ว่า ทิศทางมันทิศทางเดียวกันกับความมั่นคงหรือเปล่า สิ่งที่ทักษิณไปคุยมันเป็นทิศทางเดียวกับ สิ่งที่หน่วยงานความมั่นคงไทยเนี่ยทำอยู่หรือเปล่าหรือเป็นทิศทางเดียวกับรัฐบาลไทยทำอยู่หรือเปล่า ดังนั้น ความมั่นคงของประเทศไทยหน่วยงานที่ดูแลความมั่นคงคุณปล่อยให้ทักษิณไปเจรจาแบบนี้ได้อย่างไร คุณรู้หรือเปล่าว่าทักษิณไปเจรจาเมื่อวานผมก็บอก มันเป็นไปไม่ได้ที่ทักษิณจะเชิญชนกลุ่มน้อยเข้ามาคุยในเมืองไทยได้ทันที ถ้าคนของรัฐบาลไม่ทำการติดต่อก่อนและพาเข้ามาใช่ไม่ใช่ เขาอยู่ในแนวรบอ่ะเขารบกันอยู่อยู่ดีๆเขาจะเดินห้ามประเทศไทยมาคุยกับทักษิณได้อย่างไรแสดงว่ามันมีการจัดการให้ชนกลุ่มน้อยตัวแทนชนกลุ่มน้อยต่างๆเดินทางเข้ามาเมืองไทยเพื่อเจอกับทักษิณ นี่คือการตบหน้าหน่วยงานความมั่นคงของไทยเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่นี้ ต่อไปนี้ทักษิณจะ เดินทาง โชว์ตัวมากขึ้นออนทัวร์มากขึ้น พอไปที่เชียงใหม่ ก็ไปที่ ภูเก็ต ไปรับรายงานผู้ว่าราชการภูเก็ตขึ้นชาร์ตรายงานเหมือนรายงานนายกรัฐมนตรี พอภูเก็ตเสร็จยี่สิบห้า จะเดินทางไปโคราช อ้างว่าไปเผาศพคนขับรถคนเดิมคนเก่า แต่เผาศพเสร็จความหมายคือหมายลับที่ทักษิณไปเนี่ย มันคืออะไร หมายลับมันต้องมีใช่ไหม ไปภูเก็ตก็มีหมายลับ คุยกับนักการเมืองฝ่ายการเมืองของมาเลเซียไปเชียงใหม่ก่อนหน้านั้นก่อนไปภูเก็ตก็หมายลับที่คุยกับชนกลุ่มน้อย แล้วไปโคราชล่ะ ไปโคราช วันที่ยี่สิบห้า